บัดนี้ เอาในตอนนี้ สมมุติฉันนี้ ละได้ ละได้ มีนามว่ามหาแดงไล่พอนี้ขึ้นเมืองไล่แม่นี้ขึ้นเมืองได้เช็ดน้ำนอตามก่อน พ่อพ่อไปวิสอนพ่อ แม่ไปขันวิสอนจึงงงเงขึ้นบักใหญ่ คิดมา แล้วได้เสียใจบัดว่างานงานเลิกแล้วน้ำตาหงวางลง คิดเห็น คิดเห็นขาวขาวตอนกีตั้งแต่ก่อนตอนเป็นเด็กตั้งแต่แดงยัง เล็กที่พ่อ แนวปอน ถึงยามนอนแม่กลางมุง ยุงมาตีแม่กาไหล เดี๋ยวนี้ลูกชายใหญ่พ่อสิเลี้ยงพ่อแม่กลุ่มสองเท่าบัดเจ็บกาย มายามลูกผัดถึกให้ถึกขับไหลลง กุฏิ ลูกบอดีลืมคุณทอดมีบ่ควรเว้น เห็นสีเป็นดอกน้ำค้าง ขาวมันเขาบีบ ลูกนี่สัวเมืองมาแนวมันกินหอดฉี่บ่มี โมพระคุณเอ้ย ในตอนนี้บอกโช เจ้าอย่าซา มาขึ้นรถประจำตัวเฝ้าไปหัวลำโพงอาจสิทานให้เร็วเร็ว นะขาจนผิวรถวอนงู งู ข้อหาว่าสิจวบมองเบิ่งสองขอบข้างทางนั้นก็บ่เจอ ฮอดสถานี แล้วคือรถไฟแล่นไปไกลตามาบ่ทันเวลา เครื่องขบวนไป แล้ว คิดน้ำสองบิดาแก้วทั้ง สองผู้พ้อยพาหากบ่เห็นคันมือนี่แม่นตายทิมกะบอกแน่ มหาแดง มหาแดงบอกแกงขี้ แกงสา ทีไปให้ถึงสลาบุรีดอกลัดทางตะคง พอ บ่มีโล ยานมันซา ทำเวลาให้เร็วด่วนหวังสิแลนโน อ่อนส่องเท่าอยู่รถไฟ ในตอนนี้บุญหรือกรรมบอกบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ สิถึงว่ามรณะ รถส่วนมาด้วยความเร็วหลีกบ่ทันลักสิ ลอง นะไว้ปันหอชนกันปูประสานงา ประสานงาสัมฟ้า จูนว่าจริงโคโลรถวันโบกะสวนพัง สัมปาเด อยู่ อยู่บัง ลางไก่มุนพ่อปันสา มหาแดงกันเลยมากันมอดมรณะ แล้ว เลยบ่เห็นสองแก้วพุทนี้ไก่ โอ้ย กำมักมาแล่นต่อสนองให้ แม่นดวนดวนตายยอมเองนะผู้ฟัง
นิทานจบภาคบันนาสังเวชมหาแดงคนทำกรรมรุนแรงได้หวนห้นจนแพ้ พ่วงกับใจก็เลยแย่พญากรรมเขาสั่งต่อ ศิวกรรมแม่พอก็ยังเบาบ่ได้ฟังแล้วจงวิจารณ์ ฝากไว้แก่ทุกทุกท่านเจ้าพุทธวิสุทธิ์ใสฟังคำไข่นิทานธรรมต้องเห็นประเด็นแก่ พ่อกับแม่เป็นบุคคลผู้ชีเป็นชีตาย บ่ว่าสิเป็นความเจริญหรือความเสื่อมพ่อใหญ่แม่ใหญ่แต่เพิ่นบ่ใฝ่ปรารถนาความเสื่อมให้แก่ลูกแก่เต้าใฝ่แต่ความเจริญ มีนักปราชญ์ท่านหนึ่งสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอประยุตโตสมเด็จองค์แรกในรัชกาลที่สิบได้เปรียบเปยเอาไว้ว่า ตัวแทนของบุคคลเป็นชายเป็นหญิงที่เป็นตัวแทนของมนุษยชาติ ขั้นผู้ใดมีพ่อมีแม่อบรมบ่มนิสัยครอบครัวสมบูรณ์พูนผลแข็งแรงในครอบในครัว พ่อแม่ดุจโดยเฉพาะแม่ก็เป็นตัวแทนของมนุษยชาติ ทั้งโลกนี้ทั้งชาตินี้ทั้งจักรวาลนี้ขอให้มีแม่คนเดียวบันดาลได้หลายอย่างสำหรับผู้เป็นพ่อนั่นเป็นตัวแทนของผู้ชาย เป็นตัวแทนของชายทั้งมนุษยชาติเลยพ่อญาติแม่โยมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ขอฝากเตือนกุลบุตรกุลธิดาคนรุ่นใหม่ ยิ่งยุคนี้สมัยนี้ความใกล้ชิดติดกับพ่อกับแม่หน่อย เกราะกำบังกับเปราะบางพอมีโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตพอมีสื่อสารในด้านที่ทันสมัยจนถูกมองว่าผู้เฒ่าผู้แก่นั้นเป็นคนคำค่า เต่าล้านปีบ่ทันสมัยเกิดความบ่เข้าใจกันเกิดช่องว่างระหว่างวัยเกิดช่องว่างระหว่างความเจริญในด้านวัตถุซึ่งต่างกับโบราณอาจารย์จึงขอฝากเอาไว้สิจังใดจังใดก็ตามได้มามีไฟฟ้าแขวนห้องเฮืองหงยาสะลึงขี่กระไตเสียงเหียนขูชีย่าง ได้มานั่งแทนแก้วประดับฟอกประดับผูกข้ามหมกยาสะลืมความถูกตอนดังโพ้นเก่าหีน พอเยสากับเมยมีพ่ออยากบินบนใดเลี้ยวไว้ออกจากทินออกจากวัดพ่อปันบินเป่าไปขี่แท็กซี่เขาผ้าจีใส่รถไฟดังที่พันละหน้าไปจนมาลูกไส้ได้ออกติดตามคุณญาติคุณโยมแต่ตมากับวงเล็บไว้ให้ว่าบ่มีพ่อแม่คนใดสิแซงให้ลูกเจ้าของชิบหายมีแต่สิอวยพรให้ลูกเจริญรุ่งเรืองแต่ว่าเทวดาเพิ่นบ่พร้อมคืนอยู่ไปต้องเป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าคนนายคนเสี่ยมสอนลูกศิษย์ลูกหาอะไรประมาณนั้นก็เลยถือกรรมตัดรอนคุณญาติคุณโยมอันนี้เอิ้นว่า กรรมตัดรอนคุณโยมอุปฆาตกรรมกรรมเข้าไปตัดรอนอุปะแปลว่าใกล้เออซึ่งก็บอกบ่ได้ว่า สิแม่นคืออาตมาเว้าบ่แต่ว่าคนดีผีจังคุ้มคนบ่ดีผีก็ทำลายจังซี่ล่ะคุณโยมคนลืมตัวงัวลืมตีนเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
อ้าวบัดนี้เจ้าภาพมาร่วมกัน